เห็นแล้วบ่ น้องไอ้โหดบ่ อันที่ว่าแม่ไล่ออกจากเฮือนนั่น พ่อไล่ น้องหรืออันเอื้อย น้องลาว ได้
เปิดโทรศัพท์เบิ่งวันเห็นในคลิปอ้ายคำเนาะ
ยันเราสิมาแจ้งข่าวดีโดยสิขึ้นเหนือบ่ ยันแวะเข้ามาหา ยันขึ้นเหนือ ประมาณนั้นนะ เฮาบ่ได้ยินอ้ายจันละว่าน่ะ ข่าวดีก็ดีมุกดีใจนำเนาะ
โดย
ทางบ่าวโหดได้รถก็ดีใจนำ เพราะว่าทางบ่าวโหดนี่
แม่น
คันว่าได้รถนี่แม่นได้ข่าวดีอยู่เด้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เปิดภาพขึ้นมาในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย กะอยู่ทางด้านบ้านเฮือนซานเนาะ ของทางสาวตาบ่าวหนุ่มเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ทางช่างเพิ่นกะต่อเติมเนาะ เฮือนซานสาวตาบ่าวหนุ่มเพิ่นคือเก่าพี่น้องเนาะ เฮ็ดราวพนักหั่นละเนาะ ตกแต่งระเบียงหน้าบ้านว่าซั่นซะเนาะ ติดลูกติ่งเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าคือเก่า แกะแบบเนาะ เสาอีหยังเพิ่นละพี่น้องเอ้ย เอา จั่งใดขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีเนาะ กับเพื่อนพี่น้อง FC กันเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย พบเจอกันคือเก่าเนาะ มาฮอดก็ได้ยินเสียงค้อนเสียงหยังปลอกปอกแป๊กโลดได้พี่น้องเอ้ย เห็นเวียกงานหลายอยู่ว่าซั่นเนาะ ทั้งผู้คนปูนเฮาก็ โอ้ย ได้อยู่แดดคักอีหลีเว้ย
ได้อยู่แดดเลยมื้อนี้
ให้ดอก เผาผลาญแม่พญา <laughs> ทางนั้นจับเหลี่ยมบ่ทางน่ะ เริ่มแล้วเนาะ ปั่นเวียกปั่นงานกันแล้วบาดที่นี่ โอ้ หมาอันบ่นุ่มกินฮอดปูนเนาะ บ่ธรรมดาเว้ย
แท้
ว้าโธ่ เรียบร้อยแล้วบ่ บาดนี้เบิ่งดู เสามันออกมาคักอยู่บ่ ต่ำโพดประจักษ์เสาต้า เอาสูงกว่านี้บ่ <laughs> พอดีซำนี้เนาะ น้อยหรือใหญ่เสานี่ พอดีเนาะ ยังบ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ที่ชื่อได้นี่เนาะ ยังบ่แม่นขั้นตอนมิดชิด ยังเฮ็ดตบได้แต่งให้เพิ่นอยู่ ทากระแป้งน้ำแดงเพิ่นอีกเทื่อนึง ยังได้โพะได้โบกให้เพิ่นอยู่ ຊຸມເທບັນໄດຄືຊິແລ້ວມື້ນີ້ ເທອັນເສົານີ້ມັນນີ້ເນາະ ວ່າອີກເສົາດຽວ ແລ້ວ ທີ່ນີ້ເຮັດໄດ້ມັນສະບາດທີ່ນີ້ จับเหลี่ยมเสาบ่ เอาเสาก่อนเนาะ ตั้งนี่เอานำหลังเนาะ โธ่ สบายดี ทางเสาตะ ค่ำมืดอยากนอนบ่นะ อยากนอนบ่ ฮะ นอนบ่ โอ้ย นอนจังบ่คือดอก คือดอกว่าอยากนอนนะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ค่ำมืด <laughs>
บ่สบายคืน กินแน่หมดคืน
เต้านุ่มกระด้างบ่คือคาบหลายแท้
ใส่นมนั่นแหละ เล็กกระซอย ล้าง
บ่ล้างย่อย เอาแล้วเนาะมืดเนาะ ปลอดแปดแล้วเนาะนุ่ม เนาะมืดเนาะ
ใส่ล้างให้
แต่นุ่มทำสิล้างไง แต่นุ่มกะ
ใส่นมเล็กกระซอย
เดี๋ยวเพิ่นมาบุญบ่นะ คือเมื่อนะ
บ่ เพิ่นมาขายเครื่อง
เครื่องระเบิด เราไปเอาเครื่องใหม่
บ่ เนาะ คนมาเลาะขายสากขายหยังนะ
มื้อนี้มื้อบุญเนาะ ลงอยู่บ่ตานุ่มคืนนี่ บ่ตืดบ่ตีดครับเนาะ โอ้ย
ลูกบ่สบายไม่ลง บ่สบายกัน โอ้ย บ่ได้ลง
เห็นว่าลงไปเฮ็ดขาคู่กับอันไอ้โหดบ่แม่นบ่ นี่เราไปเป็นขาคู่ขาคีนกับบ่าวโหดเพิ่นซั่นดอกเนาะ สาวต้ากับสาวอ้วน
อันไอ้โหดคือสิบ่ได้ลงดอก
เป็นจั่งใด แล้วกูมักไปกันบ่
เอาเลยลูกมาเลย
เดี๋ยวเห็นแล้วบ่ น้องไอ้โหดบ่ อันที่ว่าแม่ไล่ออกจากเฮือนนั่น พ่อไล่ น้องหรืออันเอื้อย น้องลาว เห็นในคลิปบ่าวคำแล้วข่อยกะ
โดย เห็นในคลิปไอ้คำแล้ว
ไห้ปืดปืดอยู่ว่าพ่อแม่ไล่ออกจากเฮือนว่าซั่น อ้าว มื้อนั้นก็ยังดีๆ อยู่เนาะ ไล่กันออกจากเฮือนแต่ชาติอีกแล้วว่าซั่น เป็นจั่งใด
เปิดโทรศัพท์เบิ่งวันเห็นในคลิปไอ้คำเนาะ
ว่าเชื่อจั่งใดเนาะ มื้อนั้นคือว่ายังเห็นเว้านี่กันอยู่ เวียนไปเวียนมาอยู่ มาเมื่อวานนี่ว่าแม่ได้ออกแต่บ้านแต่เฮือน อ้าว ว่าซั่น น้องสาวของทางไอ้โหด ผู้ที่หนึ่งหรือผู้ที่สองอะนะ น้องลาวนะ
เดี๋ยวจักว่า
ผู้ที่ห้าหกผู้ใดติ ได้ไปนั่นบ่ สายไฟบ่นุ เพิ่นเข้าไปเฮือนเจ้ายันว่าคำเจ้าเฮียนนะ
บ
โอ้ยผม่นี่เนาะ
ข่าวรถเป็นเพียง
บ่มีบ่
สิมีเพียง
<laughs> ยันว่าเนาะเครื่องของเฮียว่าโอ้ยเพิ่นแล้วว่าซั่น
บ่มีดอก
สร้างเพิ่นแล้วเพิ่นมาว่าซั่น
ข่อยบ่มีหยังดอกจ้ะลูก
บ่
เด็กเด็ก
ดีดงๆแล้วบาดนี้เนาะ
บ่คือได้อยากนอน
สำออยวะคนสำออยวะ เนาะมือเนาะ สำออย ทุกคนไอแฮกแฮกแล้วบาดนี้
ขี้มูกย้อย
ว่านี่ก็เวว่าสิเวเพิ่นอยู่อัน ในโหดกับอัน สาวอ้วนเพิ่นนะพอดีว่ามาแต่หาทั้งน้องกลมเพิ่นค่ำแล้วก็เอ้าเฝ้าขึ้นมาพี่แน่แล้วก็เฝ้าจาก เมื่อแน่เลยบ่ได้เวเพิ่นซ้ำ
โอ้ย
ไอ้โหดกับสาวอ้วนก็ได้ อันนี้ป๊อดผู้เบาแพ้วเพิ่นลังมาลิ้นบุญแล้วเนาะ
โดย
บีบแกใส่เพิ่นอยู่กับบ่ตาบ้านนี่ ป๊าดโธ่ ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว เขาท่านกินเอาอีกแล้ว
กินได้ค่ะ
จะต้องสั่งบ่ทันได้กินบ่
ได้อยู่บ่ใช่กระป๋อมนะ
บ่ได้ไป
ฮะ โอ้ยความว่าว่ามื้อแลงข่อยสิไปกะ ไปชวนบ่าวโหดว่าซั่น
ไป ลูกบ่สบายเลยบ่ได้ไป
โอ้เห็นได้สิได้กินก้อยกระป๋อมซะ
ว่า
เฮ็ดเป็นอยู่บ่ไม้บงข้องนะ
ก็เป็นอยู่
ก็เฮ็ดไม้บงข้องก็เป็นแล้วบ่ได้กินดอกแถวได้มีกระป๋อมแถวนี้
ตอนร้านมันอยู่
แถวป่าอ้อยป่าแอ้วมีอยู่บ่
มันอยู่ตรงชายทางผม
เลาะเข็มทางติ
มันในโค้ง
ได้กินกาจักหอย 3-4 โตนก็เย้ยแล้วอยู่แล้วก็ว่าก้อยแสงม่วงคัก อาบแล้วน้ำนะ
เอาบ่
อาบแล้ว อาบแล้วขึ้นมาสู่วอต้าเพิ่นนะ
พอแล้วซะ
พองสบู่ยังไม่หลอนใช่ไหมน้ำหู บ่เชื่อดมเบิ่งบ่
บ่
ช่วย มันคือหนาวจักแต่กะ เออ
เนาะ
มัน
อันนี้
เห็นว่าอันนี้บาทนี่เนาะ
มันช่วยหนาวจะชื่อเบ้า
ปูนไก่เขาในเฮือนอะไรเงี้ยปวดแทนเอาแล้วค่อยว่า
ออกมาใบอัด
คนหมูไก่ครับให้ไก่ขี่ในเฮือนเนาะ
กินไก่แน่นี่
คืออัน พวนพอแล้วไล่เฮือนวันนี้เรามีลูกจะคนนะจักอยู่บ่
สอง
สองคนลูกผัวเราได้
ผัวเรา ไม่มานำบ่ เขาก็บ่
เอ้าเห็นแต่เรานั่งไห้ปืดอยู่ผู้เดียวแล้ว
เออเขาก็หาก็เห็นในโทรศัพท์
ลูกผัวเรามีอยู่บ่
นี่ เราเอาผัวบ้านอื่น
เจ้าว่าผัวน่ะอยู่
อัน ລາວເທິງ.
ຜົວລາວເທິງ. ລູກຜົວຈັກມານຳຫຼືບໍ່ຕິ?
ຜົວບໍ່ໄດ້ມາວ່າ ຄືວ່າແບບລາວເວົ້າຄືວ່າ
ພໍຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເບິ່ງສຸດຊ້ຳ ເບິ່ງແຕ່ຊັອດໜ້າມັນເລັກນ້ອຍແລ້ວກໍຢ່າ.
ເບິ່ງແຕ່ຊັອດໜ້າຄືກັນ.
ເຫັນລາວໄຫ້ປືດໆຢູ່ແລ້ວ ໂອ້ຍ ຢ່າແລ້ວ ບໍ່ຢາກເບິ່ງຄົນໄຫ້. <laughs> ຈະໄປນັ້ນວ່ານີ້ນະ ຕາກະບາບລາວຢູ່ ນ້ອງອັນກົມ ນ້ອງໂຄມເພິ່ນນັ້ນ.
ບໍ່ ແຕ່ກ່ອນຫາເຂົາ
ມາຖາມລາວນະວ່າລາວຊື່ກົມ.
ແຕ່ກ່ອນເຂົານອນໃນທາງລາວເນີ້ຍ ເຫັນບໍ່ຫ່າງ?
ເຫັນຢູ່ ແຕ່ກະບາບລາວຢູ່ ນັ້ນກະຟັງຈາກລາວເວົ້າແລ້ວຫຍັງ ໂອ້ຍ ນ້ຳສຽງລາວນັ້ນ.
ລາວຮູ້ຈັກທັງວ່າພໍ່ແມ່ຕາຍກັບລາວຍັງນ້ອຍໆ.
ອັນນ້ອງກົມເພິ່ນນະ.
ແມ່ເສຍແຕ່ນ້ອຍ.
ແລ້ວເຂົາຖາມວານນີ້ກັນ
ຄົນນັ້ນບໍ່ຈັກ
ຄົນນັ້ນບໍ່ຈັກບໍ່ຫຍັງເນາະ.
ໄປແຕ່ຮອດ ໄປເກັບກາເຟຍິນຢູ່ດອກ ອ້າຍ
ຫາກັນໄດ້.
ນ້ອງລາວຊິຢູ່ວັງປະມານ 10 ປີຈັກເນາະ 11 12 ໄປຈັກ ຢູ່ວັງນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເອົາຄລິບລົງໄປກັບທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໂອ້ຍ ສົງສານເດ້ວ່າຊັ້ນ ເຮືອນຊານກໍບໍ່ທັນແລ້ວ.
ແມ່ເສຍແລ້ວກໍເອື້ອຍຫາເສຍນຳຫຼັງ.
ຕາມໆກັນໄປເລີຍ.
ເອື້ອຍຄືວ່າເສຍຊ່ວງນີ້ນະ ຊ່ວງກ່ຽວເຂົ້າ. ຊ່ວງກ່ຽວເຂົ້າຫຼືຊ່ວງດຳນາລະເອື້ອຍ.
ວ່ານັ້ນແຫຼະ ແມ່ນ້ອງເບິ້ນລາວກໍປະມານນັ້ນແຫຼະ ໃນຮ້ອຍດຽວກັນແຫຼະ. ແຕ່ປັດຈຸບັນນີ້ອາໄສຢູ່ນຳນ້າສາວວ່າຊັ້ນເນາະ. ຢູ່ນຳເພິ່ນ ແຕ່ວ່າເຮືອນເຈົ້າຂອງມາຢູ່ລະຄາວ ບໍ່ກ້ານອນ.
ຜູ້ດຽວລາວ
ຂຶ້ນໄປເຮືອນແລ້ວກໍເປັນຕາຢ້ານຊ້ຳ ຊ່ຳຢູ່ຂຶ້ນກົກໄມ້ເນາະ ແນມລົງປ່ອງໂລດເນາະ ຢຽບໄມ້ກະພ້າກໍຢ້ານບາດຕີນຄັບ ກວາດເພຍ ກວາດເພຍໄດ້ບໍ່ນຸ່ມ.
ນັ້ນແຫຼະ ຄືວ່າພໍກັນ ແລ້ວກໍຈະມາຢູ່ແລ້ວພໍແລ້ວ. ຫາເງິນ
ຢູ່ແຕ່ປ່າອ້ອຍຕິ. ເພາະວ່າຄືເຮັດໃຫຍ່ແທ້ເຮືອນວ່າຊັ້ນ ເພາະວ່າຄົນນ້ອຍໆໜຶ່ງເຮັດເຮືອນຫຼັງໃຫຍ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ແລ້ວ ໄປກະຈົງໄປຕາກເອົາຕົວເກົ່າມ້າງເຮືອນສາມເທື່ອແລ້ວວ່າ. ມ້າງລະປຸກເປັນເທື່ອທີສາມແລ້ວລະວ່າ ໂອ້ຍ
ງານຄືໝູ່ແລ້ວລາວ
ນີ້ຄືໝູ່ ແຕ່ມັນຜັດເງິນເຮົາມັນຜັດບໍ່ຄືໝູ່.
ທາງລາວແຫຼະ ເຫັນຢູ່ ລາວກັບຜູ້ແຕ່ວ່າ
ເຫັນຢູ່ ຈັ່ງໃດຊະ
ເຈົ້າກໍພໍຈະເມຍກໍເອົາຢູ່
ເອົານີ້ແລ້ວ ຢາກໃຫ້ເຈົ້າຢ່າເນາະ. ຊິບໍ່ຢ່າອີ່ຫຼີບໍ່?
ມະມ່ວງແມ່ນຊ່າງ ຊ່າງຢູ່
ບໍ່ໄດ້ວ່າໄວ້ໃຫ້ຊ້າງ ໃຜຢາກກໍກິນ ແຕ່ເຮັດ ພໍຫຍອກວ່ານຸ່ມເພິ່ນຊື່ດອກ. ລາວອີ່ມແລ້ວລາວຈັ່ງເວົ້າກໍໄດ້.
ຢາກຊື້ໝາກໝໍໄວ້ເພິ່ນກິນບັດ
ເວົ້າວ່າຢາກຊື້
ບໍ່ ຊິຊື້ຢູ່ ຢ້ານ
ຊິຊື້ຢູ່ ຢ່າໄປເວົ້າວ່າບໍ່ກິນເດ້.
ຊື້ມາຕອນນັ້ນວ່າບໍ່ເຫັນກິນເນາະ.
ເຈົ້າເຫັນຫຍັງຈຸມຂ້ອຍບໍ່ກິນເນາະ?
ເອົາຊື້ມາໜ່ວຍບັກໃຫຍ່ ຕອນນັ້ນຊື້ມາໄວ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ກິນ
ເຫັນບໍ່ຢາກເບິດເງິນນະ ຢູ່ຫົວໃຫຍ່ ອຸ້ຍ ເນາະ ມື້ເນາະ ເພື່ອນ.
ໂອ້ຍ ກໍຢ້ານເພິ່ນກິນເນາະ. ບໍ່ ຂະໜາດເຮົາ ເຮົາຍັງຢາ
ກິນຢູ່ບໍ່ຊ່າງໝາກໝູກະ? ໝາກໝູກິນຢູ່ບໍ່? ເປັນໝາກໝູໝາກມີນີ້ ກິນຢູ່ຕິ?
ເອີ ເພິ່ນ
ບໍ່ກິນແຕ່ກາບມັນເນາະ. ບໍ່ກິນແຕ່ກາບກັບໃນມັນເພິ່ນວ່າ.
ເປັນໄອເພິ່ນວ່າ.
ມາ ໃສ່ຄຳມືດ ຄັນຊິໄປຊື້ໝາກໝູກະ.
ໃນເຮືອນນ້ອງມິນຕານີ້ເດ້.
ໝູປ່າອ້ອຍຕິ.
ນີ້ກໍໄປຊື້ນຳເພິ່ນ.
ໂອ້ຍ ຫຍອກໂອ້ຍແຊວຊື່ດອກ.
ເຮົາຫາບໍ່ກິນ.
ຍັງບໍ່ນຸ່ມ ເຮັດຫຍັງອີກ ໂທຫາໄອ້ໂຫດບໍ່?
ໄອກໍຕອນນັ້ນແຫຼະ.
<laughs> ເບິ່ງຄລິບອັນນັ້ນບໍ່? ໃຜ ມີ FC ແຊັດມາອີກເຈົ້າກະ. ໂອ້ ຄົນດັງເນາະ.
ຄົນດັງເກົ່າ.
ອ່ານເປັນຢູ່ບໍ່? ອ່ານເປັນຢູ່ບໍ່? ເວົ້າອີ່ຫຼີ.
ໂອ້ຍ ເພິ່ນສົ່ງຮູບອັນນັ້ນມາເສ
ຮູບຫຍັງ?
ດອກໄມ້ມາ.
ບໍ່ ວັນວາເລນທາຍເນາະ.
ບໍ່ແລ້ວ.
ຊິຊື້ດອກຫຍັງໃຫ້ເພິ່ນ ສາວຕ້າມື້ແລງນີ້.
ວ່າ
ຫາຊື້ໄດ້ດອກກຸຫຼົມກຸຫຼາບກະຊັ້ນ ສາວຕ້າໃຫ້ໄດ້. ວ່າດີເຄີຍໄດ້ຢູ່ບໍ່ສາວຕ້າ? ຮະ?
ບໍ່
ບໍ່ໄດ້. ວ່າບໍ່ໜຸ່ມເຈົ້າກັບເມຍກໍນ້ອຍມຸກນ້ອຍໃຈເດ້ ບໍ່ຊື້ໃຫ້ດອກເທື່ອ.
ມັນມີເງິນຊື້
ບໍ່ເປັນຮອດຊື້ຕິ.
ເອົາລະ ເອົາລະ.
ເອົາແລ້ວ <laughs> ເຈົ້າຢູ່ຍາຍຢູ່ຍາຍ. ບໍ່ໜຸ່ມບໍ່ເຄີຍຊື້ໃຫ້ເທື່ອບໍ່? ໂອ້ຍ ຕີນນ້ອຍຫັ້ນ ເຮັດແຫວເປັນແຂ້ງຢູ່ເວີຍ.
ນັ້ນໄໝລູກ?
ເອີຍ ສ່ວນແນວຢູ່ແນວກິນ ມີແຕ່ຍັງຊິຢູ່ກິນມື້ນີ້.
ໃຫ້ຜົວລົງໄປຊື້ຊີ້ນຢູ່ໂຮງຮຽນ ຊື້ເອົາຊີ້ນໝູແບບວ່າ ໂອ້ຍ ເພິ່ນກິນວ່າ ວ່າຊິເອົານຳໝູ່ໃນບ້ານ ບັດເພິ່ນເຮັດພູດລະ 500,000
ພູດ 500,000 ມັນ ໂອ້ ຄືແພງແທ້. ຄັນພູດ 500,000 ເຈົ້າກໍເອົາແບບຊີ້ ນ້ອງໂມ ເອື້ອຍຈະ ສາມຄົນ ແລ້ວກໍມາປັນກັນ.
ໝູບໍ່ເອົາ.
ນ້ອງໂມໄດ້ສະບໍ່ບໍ່?
ບໍ່ ເພິ່ນກໍໄວ້ເອົາ.
ວ່າເປັນບຸນເປັນສິນນຳບ້ານຕ້ອງເອົາໄດ້ ບາງເທື່ອແຂກຄົນໝູ່ຄູ່ມາຫຼິ້ນມາແຊວ ບັດຊິເອົາໄປຈັ່ງສູ່ໝູ່ກິນ.
ອ້າຍລາວເອົາມາໃຫ້ລາວ.
ໃຜກະພີ່ໃຜນ້ອງມັນເນາະ. ຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອ້າຍເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ມື້ເຊົ້ານີ້ ເພິ່ນກໍອັນນັ້ນແຫຼະ ໄປກິນນຳເພິ່ນ. ກໍລູກ ໝູ່ວ່າພູດ 500,000
ແພງອີ່ຫຼີເນາະ.
ໂດຍ.
ໜັກຢູ່ ຄັນວ່າພູດ 500,000 ບໍ່ທຳມະດາໄດ໋.
ຫຼາຍເຕີບ.
ຜູ້ເຮັດພູດລະແສນບັດບໍ່ທັນເຂົາ. ຜູ້ເຮັດພູດລະແສນກໍມີ ບໍ່ທັນໝູ່.
ດຽວລະແສນຕິ.
ໂດຍ.
ທຳມະດາ ຂະໜາດພຸດລະແສນ ພໍຢູ່ພໍກິນ ຄັນຊາທາງບ້ານນະ ພໍກິນຢູ່ແລ້ວຄາບໜຶ່ງ.
ໂດຍ ຢູ່ພີ້ກໍດົກຢູ່ໄດ໋.
ຊ່ວງເຮົາຢູ່ປ່າອ້ອຍເນາະ ພຸດລະແສນນະ.
ດົກ
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ໂອ້ຍ ເຕັມຄຸ.
ຫຼາຍເດ້.
ເຕັມຄຸ.
ເຕັມຄຸຕິ. ໄກ່ໃຜນີ້ນະ ບໍ່ເວົ້າອີ່ຫຼີບໍ່ນຸ?
ໄກ່ແມ່ບໍ່?
ໄກ່ຕູ້ແມ່ລາວບໍ່?
ໂດຍ.
ເນາະ ມາຫາຍາຍຢູ່ເຮືອນພີ້ ໂພດໂພດີດອກ.
ເຮັດຜັກຊອຍ ເພິ່ນກໍ
ເອົານອນບໍ່ເນາະ ເອື້ອຍຈ້າກໍຢ້ານມີຂ່າວດີໄດ້ມື້ນີ້ເນາະ ເພາະວ່າເຫັນທາງອາຈານເພິ່ນມາ ສົງໄສຢູ່ ຢ້ານລາວຊິມາແຈ້ງຂ່າວດີ ໂດຍຊິຂຶ້ນເໜືອບໍ່ ຢ້ານແວ່ເຂົ້າມາຫາ ຢ້ານຂຶ້ນເໜືອ ປະມານນັ້ນນະ. ເພາະວ່າໄດ້ຍິນອ້າຍຈັນລາວວ່ານະ ເຫື່ອມຫູແກະເນາະ ໄດ້ຍິນອ້າຍຈັນລາວເວົ້ານະ ມື້ອັນພໍ້ກັນຢູ່ເຮືອນສາວອ້ວນລາວນະ ມື້ອັນຊຸມຂ້ອຍລົງໄປໃຫ້ອັນນັ້ນນະ ມື້ອ້າຍລາວໃຫ້ເບົາໂຫນຫາລົດນັ້ນ ລາວວ່າ ຄັນວ່າວິດບຸນທາດພະນົມແຫຼະ ຊິຂຶ້ນເໜືອລາວວ່າ ຄັນຫາລົດໄດ້ກໍໂທມາບອກລາວວ່າ. ແມ່ນ້ອງນ້ຳຫວານກໍຊິແມ່ນມີຂ່າວດີຊ້ຳຈັກແລ້ວນີ້. ຍັງຕົກລົດບໍ່ນະ?
ເກີບເຮຍ
ເກີບເຮຍ ໂອ້ຍເນາະ. ຟັງເບິ່ງເນາະ ແຕ່ລະຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນທາງອາຈານເພິ່ນຮັບຂ່າວດີກໍດີມຸກດີໃຈນຳເນາະ.
ໂດຍ.
ທາງບ່າວໂຫດໄດ້ລົດກໍດີໃຈນຳ ເພາະວ່າທາງບ່າວໂຫດນີ້
ແມ່ນ
ຄັນວ່າໄດ້ລົດນີ້ແມ່ນໄດ້ຂ່າວດີຢູ່ເດ້. ໂດຍ. ໄດ້ລົດດຸດດິນປັບປຸງດິນແມ່ນມີຂ່າວດີກໍມາຊອດເນາະ ໄດ້ຍິນເພິ່ນເວົ້າມື້ນະ.
ໂດຍ.
ຂີ້ມູກຍ້ອຍຕິເຮີ້ຍ.
ຍ້ອຍ.
ເອີຍເນາະ ລຸ້ນຂ່າວດີອຶກກະທຶກນະຜູ້ໃດກະ ຈະ ຈະ
ດື້ໄດ້
ຄັກແນ່ລີເນຍ ວ້າ ວ້າ
ຈັກໜ້ອຍອີກ ຈັກໜ້ອຍອີກ ຄືນນີ້ ຫາກະມານອນເອົາຕອນ
ວ້າ ແມ່ນແຂ້ວແລ້ວແຫຼະເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຈ້
ເຂົາຂີ້ດື້
ຄັກແນ່ດີລໍ
ນອນກໍນອນກອງກົ້ນ
ນອນກໍນອນກອງກົ້ນ
ແປງກໍບໍ່ໄດ້ ແປງເຮັດຄືເກົ່າ ນອນໄປຄືໝູ່ດອກເພິ່ນນະ.
ເປ
ນອນດຸດ
ວ້າ ເລີ່ມແລ້ວ ບ່າວໜຸ່ມເຮືອນເຈົ້າກໍປອກໆແປກໆແລ້ວບາດນີ້. ປັດສີໝອກໃຊ້ຕະປູເອົາບໍ່ບາດນີ້? ແບບໃດ ສີເອັນດິງເສົາບໍ່?
ຈົ່ມບືວາບືວາຢູ່ເນາະ. ຢ້ານມັນກວຍບໍ່? ລອງຫົວໂດນລອງເບິ່ງ.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍເອົາຫົວໂດນໃສ່ກັນຫັກເລີຍ.
ເປີດໜຶ່ງໃນນັ້ນ ຂ້ອຍຄໍຈະຊິຫັກກ່ອນ. <laughs> ເສົານະບໍ່ຫັກດອກຂ້ອຍວ່າ. ຊ່ອງຍືດທຶ່ງຍືດທຶ່ງຢູ່ເນາະ. ພໍ່ເຖົ້າໂຕກໍໄປລົດບໍ່ມາເລີຍບາດນີ້ ຮຽບຮ້ອຍ ຢ້ານນອນເຊົາເມື່ອຍບໍ່ຈັກ.
ໂອ້ຍ
ເນາະ ເມື່ອເຊົາເມື່ອຍບໍ່ຈັກເນາະ. ເອີຍ ຍິ້ມນ້ອຍຍິ້ມໃຫຍ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖືວ່າມື້ນີ້ກໍເອົາປູນ ແລ້ວກໍເຫຼັກ ແລ້ວກໍບລັອກເນາະ ມາເພີ່ມພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍເຫຼັກລວດ. ວານນີ້ໄປປຸ້ນຂອງນ້ອງໂມ.
ເພິ່ນເອົາໄປສົ່ງບໍ່?
ຈັ່ງວ່າຍັງຕິ ນີ້ຍັງຢູ່ ຍັງບໍ່ໂຊກໍນະ. ເອົາຂອງລາວມາບໍ່ໄດ້ເຮັດລືມ ມາບໍ່ໄດ້ເຮັດລືມບໍ່ໄຫວເນາະ. ເຮັດບໍ່ໃຊ້ ບໍ່ໃຊ້ກໍໝາຍຫຼາຍເທື່ອດອກລາວວ່າ.
ຕອນກ່ອນກໍເຫິງເຕີບ ຈຶ່ງຮັກສາເມືອແລ້ວ.
ຫຼາຍເທື່ອນານຊວນເມືອກໍຢູ່ ເຫັນດອກຫຼາຍ ມີກໍຊິວ່າບໍ່ມີນະ ຂ້ອຍກໍໄດ້. ຢືມບໍ່ໄດ້ແລ້ວຈ້ອຍ ຢືມບໍ່ໄດ້ແລ້ວຈ້ອຍເນາະ ບໍ່ນຸ່ມ. ເອີ ຈັກແມ່ນຫຍັງກະດິ້ງກະດີດ. ເອີ
ຄັນປົງໄວ້
ປະໄວ້ນຳຂີ້ດິນໃຫ້ຄານໄປຫາເກັບກິນຂີ້ໄກ່. ເອີ
ຢູ່ສອງຄົນ ປົງເພິ່ນໄວ້ແລ້ວຄັນໜຶ່ງເຂົ້າ. ເທື່ອກັບແມ່ເຂົ້າຊາຍເຂົ້າຜູ້ຄານຮອດພຸ້ນລະ. ເທື່ອໜຶ່ງຄານເກືອບຮອດກົກຫົວຊິໄຂ່.
ຟັງໄວ້ຕານຸ ບາດນັ້ນສາວຕ້າເວົ້າຫາ ບໍ່ທຳມະດາໃດ. ເອີ
ໜຶ້ງເຂົ້າຢາກຫົດຜັກຫົດ
ດິນດາວ
ຄືນນີ້ໄຫ້ເມື່ອຄືນ.
ເອີ ເປັນໄດ້ຄື
ໄຫ້ ໄຫ້ ລັກໄລ່ລົດເຂົາທ່ຽວທາງແລ້ວ ລັກໄລ່ສຽງຕູ້ສຽງ
ລັກໄລ່ສຽງຕູ້ ເປັນນັກໄລ່ບໍ່ຕົວກະ?
ພໍ່ມັນເລີຍ
ເໝືອນພໍ່ມັນບໍ່ເນາະ ມື້ເນາະ. ເໝືອນຕາໜຸ່ມບໍ່ຂ້ອຍວ່າ
ຢູ່ບໍ່ໄດ້.
ເອີ ພໍ່ໄດ້ຢູ່ບໍ່ໄດ້. ຢູ່ລູກໄຫ້ອັນນີ້ ແຟນເຈົ້າຂອງຢາກໄປເຮັດຍິກລູກໄປຈັກ. ເອີ ຢາກໃຫ້ເມຍວ່າ ໄປ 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 ຢ່າໄປບຸນໂພ ບໍ່ຕ້ອງຍິກລູກ ຊີ້ບໍ່ຈັກ.
ບໍ່ໄດ້ດອກ.
ເວົ້າຫຍອກເວົ້າແຊວກັນຊື່ດອກ. ພື້ນບຸນສິນກໍຈັກມີອີຫຍັງແດ່ ໄປວ່ານີ້ເປັນຮອດວັດ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໃກ້ໄດ໋.
ຫາ ຊື້ຊຸດອ້າຍໄປທາງໃດ?
ຊື່ລົງໄປທາງຂວານັ້ນພຸ້ນແລ້ວ.
ຊື່ຢ້ານວ່າລ້ຽວຊ້າຍ.
ລ້ຽວໄປທາງຊ້າຍໄປຕົງແລ້ວ.
ເອີ
ຕົງມາທາງພີ້ ລ້ຽວທາງພີ້ບາດ.
ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າທາງວັດ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າທາງວັດ.
ຊື່ໄປເລີຍ. ເຮືອນນ້ອງມົວກໍລ້ຽວລົງໄປເລີຍ.
ລາວໄປຊື້ເລີຍ.
ເອີ จะจิ้วๆ ລົງພຸ້ນພຸ້ນລະ.
ເຢັນໄດ້ໄປເຮົາກະ ເຢັນໃບລົງ.
ແຫຼະ ລືມໄດ.
ຍັງເປີດນ້ຳໄວ້ບໍ່? ຕີນຽນເດີເຈົ້າເນາະ. ມັນນ້ຳເບິດໄຟໄໝ້ໄດແລ້ວບໍ່ຈັກເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວລານາທີກໍຍືດຍາວພໍສົມຄວນແລ້ວ ເວົ້າຫຼິ້ນເວົ້າຫົວກັນນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ນີ້ແຕ່ວ່າໄວ້ພົບໄວ້ເຈີກັນໃນຄລິບຕໍ່ໄປ. ຄລິບນີ້ຂໍຕົວລ່ຳລາສາກ່ອນເນາະ. ເອົາ ສະບາຍດີສາວຕ້າເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄວ້ພົບໄວ້ເຈີຄລິບຕໍ່ໄປເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເອົາ ທ້າຍນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.